สวัสดีครับ คันนี้ Toyota Fortuner นะฮะ ป้ายแดงเลยนะครับ ติดกล้อง 360 นะฮะ กล้องหลังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่จะเป็นกล้องข้างนะครับผม กล้องข้าง กล้องด้านหน้า กล้องตรงหูกระจก ครับยังไม่ได้ปิดฝานะครับ เดี๋ยวจะทำการปิดฝา นะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในตัวนี้นะครับ มาดูชัดๆตัวนี้เลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 3D นะครับ นะ 2D ก่อน ก็มองหลังนะครับ จะขึ้นเส้นแบบนี้นะฮะเส้นจะเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ โอ้โหภาพชัดใสมากนะครับ ตัวนี้ ยอมรับเลยเดี๋ยวปรับพวงมาลัยให้ตรงก่อน กล้องด้านหน้านี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ด้านซ้ายล้อซ้ายนะครับ ล้อซ้ายเดี๋ยว เลี้ยวให้ดูนี่ครับเห็นล้อ นะครับ ด้านขวา เห็นล้อขวานะครับ นี่นะครับ สองล้อหน้านะครับผม อันนี้สองล้อหลังนะครับล้อหลังสองล้อหลังนะครับ โอเค กล้องหน้านะครับ ตีไฟเลี้ยวซ้าย นะครับตีไฟเลี้ยวขวา นะครับถ้าจะปรับเป็น 3D นะครับนี่ตีไฟเลี้ยว เดี๋ยวโทษทีนะ 3D นี่ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับเรามีระบบบันทึกในตัวนะครับ นี่คือจอ Android Cansen นะฮะ แรม4 ROM 64กล้องรอบคันนะครับผม มี Netflix YouTube Van ไม่มีโฆษณานะครับ นี่เป็นข้อมูลยานพาหนะนะครับเชื้อเพลิงต่างๆ ก็สามารถตั้งได้นะเมนูด้านในก็มีเยอะนะครับ โอเคจะประมาณนี้ครับ